เพื่อจะมีใครลืมนะครับว่าผมเนี่ยนอกจากเป็นคนพิการแล้วเป็นช่างภาพด้วยครับผมนานๆทีก็ใช้กล้องตัวเองจัดไฟดีๆถ่ายแบบนี้สักครั้งเนาะปกติจะใช้แค่มือถืออย่างเดียวเลยเหตุผลก็ง่ายๆครับไม่มีเวลาจะบอกว่าเป็นข้ออ้างก็ได้แหละเพราะว่าจริงๆผมทำงานประจำมันต้องหาเวลาว่างนิดๆหน่อยๆบางช่วงของวันอะไรแบบนี้อัดวิดีโอแล้วก็ต้องมานั่งตัดด้วยตัวเองระหว่างเดินทางกลับบ้านเนาะมันก็เลยเสียเวลาอยู่นิดนึงไม่มีเวลามาจัดไฟถ่ายดีหรอกครับแต่นานที่จะมีเวลาว่างแบบวันนี้ก็เลยขอนิดนึงแหละมาถ่ายให้ดูว่าเฮ้ยผมยังเป็นช่างภาพนะประเด็นก็คือผมเป็นคนพิการนะแต่ก็ยังเป็นช่างภาพเลยยังสามารถทำงานยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้แล้วพี่ๆทุกคนล่ะครับทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกันละครับแค่เป็นปัญหาคนละแบบแค่นั้นอย่าไปยอมครับลุยเลยสู้ไปสุดท้ายยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้แน่ๆขนาดผมเป็นคนพิการนะแล้วพี่ๆทุกคนล่ะครับมีทั้งหนึ่งสมองและสองมือผมว่าไปได้แน่ๆลุยได้แน่ๆมาพยายามกันนะครับไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาของตัวเองหรือว่ามันจะเป็นปัญหาระดับประเทศปัญหาเศรษฐกิจอะไรก็ตามทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้แน่ๆมาสู้ไปพร้อมๆกันเถอะนะครับเนาะ